สวัสดีครับผมตั้ม
สวัสดีครับผมปอนครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาดู
ไม้
เป็นรายการที่จะพาทุกคนนะครับไปดูต้นไม้ภายในคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับบริเวณตึกเจ้าคุณแห่งนี้นะครับว่าจะมีต้นไม้ต้นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้างและคอนเซปต์รายการของเรานั้นก็คือ
ต้นไม้ที่มีความหายากครับมีความสำคัญต่อคณะต้นไม้สวยงามแล้วก็มีราคาแพงครับผู้ชม
โดย EP นี้นะครับจะมีต้นไม้ต้นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับ แล้วเราก็มาถึงต้นแรกของเรานะครับเชื่อว่านักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังของเราแห่งนี้นะครับจะต้องรู้จักกันดีแน่นอนนะครับนั่นก็คือต้น แคแสดนั่นเองครับผม ซึ่งต้นแคแสดนะครับเป็นต้นไม้ประจำสถาบันของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
ลักษณะของเขานะครับก็จะเป็นเหมือนต้นแคนะครับแต่ว่าดอกเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับแต่เราเรียกกันว่าสีแสดนั่นเองและลักษณะต้นไม้นะครับจริงๆเรามีต้นใหญ่นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมต้นเล็กเพราะว่าเดี๋ยวจะมองกันไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะมีอินเสิร์ตให้ดูเชิญรับชมได้เลยครับ
ซึ่งลักษณะทั่วไปของแคแสดนะครับเขาเป็นต้นไม้ผลัดใบขนาดกลางสูง 10-20 เมตรมีใบย่อย 9-15 ใบแผ่นใบมีขนสากดอกของเขาจะออกเป็นช่อนะครับ เขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในแอฟริกาเขตร้อนนะครับ การขยายพันธุ์เป็นแบบเพาะเมล็ด และสรรพคุณของเขาเนี่ยสามารถแก้บิดได้และยังรักษาโรคผิวหนังได้ด้วยอีกนะครับ แล้วเขามีชื่อสามัญแบบว่าเท่ๆด้วย
ใช่ที่อื่นนะครับเขาเรียกแคแดงยามแดงแต่อยู่ที่นี่นะครับเรียกว่าแคแสดครับผม
เขามีชื่อสามัญที่เรียกว่า Big Ass ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
มั่วแล้ว
ถ้า Big Ass นะรู้ว่าเสียงเด็กคงต้องขอลองไปนะฮะไปต้นต่อไปฮะ เรามาที่ต้นต่อไปนะครับต้นนี้บอกเลยว่าเป็นลูกรักของตากล้องที่แบบว่าเขามีความชอบต้นชงโคมากครับอยากจะมีการถ่ายให้ได้
เฮ้ยต้นนู้น
อ้าว ไม่ใช่ต้นนี้เหรอ
ต้นนู้น
ต้นนู้นไม่ใช่เหรอ
ต้นนี้ ครับผมแล้วก็มาถึงต้นถัดมานะครับคือต้นบุญนาคต้นนี้นะครับถือว่าเป็นต้นที่มีความสำคัญต่อคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเรานั่นเองครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ประจำคณะของเรานั่นเอง
บุญนาคในจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ เป็นไม้ผลัดใบ เนื้อไม้แข็ง เปลือกต้นมีสีน้ำตาลเข้ม หลุดร่วงได้ง่าย พบได้มากในป่าดิบชื้นตามลำธารหรือริมห้วยนะครับ และต้นบุญนาคเนี่ยยังเป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดพิจิตรอีกด้วยครับ อีกทั้งสรรพคุณของเขาก็สุดยอดไม่แพ้กันนะครับ สรรพคุณของเขาเนี่ย สามารถบำรุงโลหิต รักษาอาการอ่อนเพลียและช่วยชูกำลังได้ด้วยนะครับผม
อันนี้คือต้นบุญนาคครับคือต้นประจำคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเรานั่นเอง และเขามีชื่อเรียกแต่ละภูมิภาคแตกต่างกันไปด้วย ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่ยังเล็กอยู่นะครับ ต้นที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะมีความสูงที่ 10-20 เมตรกันเลยทีเดียว ต้นนี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางฝั่งโซนเอเชียจะพบได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ อินเดีย พม่า ลาว และประเทศไทยก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะครับ สรรพคุณเขาเนี่ยถือว่าหลากหลาย แต่เราต้องศึกษานะครับว่าสรรพคุณเขาต้องใช้ยังไงบ้าง
แล้วมาถึงต้นถัดมานะครับ ต้นนี้นะครับเรียกว่าเป็นต้นที่มีความน่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าเขาได้รับขนานนามนะครับ ว่าเป็นต้นไม้แห่งเครื่องดนตรีนั่นเอง
ใช่ครับ
เพราะว่าเนื้อไม้ของเขานะครับ มีคุณภาพในการที่จะให้เสียงนะครับ เครื่องดนตรีเนี่ยออกมาไพเราะนั่นเอง และต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ปลูกขึ้นได้ง่าย นั่นจากว่าเป็นพืชทนแล้งได้นั่นเองนะครับและลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมกับคุณปอนได้เลยครับ
เรามาชมลักษณะของเขานะครับถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยอยู่ที่อเมริกากลางและอเมริกาใต้ครับ ประเทศไทยเนี่ย ก็พบได้ในเกือบทุกพื้นที่ครับ จังหวัดแรกที่นำมาปลูกคือจังหวัดเพชรบุรีครับ
มะฮอกกานีนะครับ ไม้ชนิดนี้ให้โทนเสียงเด่น ย่านเสียงกลางและตอบสนองต่อย่านเสียงนี้ได้อย่างดีนะครับสำหรับคนที่เล่นกีตาร์ไม้นี้ก็ตอบสนองทั้งแบบเล่นแบบ fingerstyle และ strumming เลยนะครับ ถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยมาจากอเมริกากลาง อเมริกาใต้ และหมู่เกาะอินดีสตะวันตกนะครับ ลักษณะทรงพุ่มของมะฮอกกานีใบใหญ่จะเป็นทรงกระบอก โตเต็มที่เขาจะสูงได้ถึง 10-20 เมตรเลยนะครับ
แล้วเราก็มาถึงต้นนี้นะครับต้นสักหรือที่เราคุ้นชื่อกันว่าต้นสักทองนั่นเองนะครับความน่าสนใจของต้นนี้นะครับนั่นก็คือเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะมีราคานะครับและได้รับความนิยมในการนำไปทำเฟอร์นิเจอร์และบ้านเรือนนะครับ
เพราะต้นนี้นะครับคือปลวกและมอดเขาจะไม่ทำอันตรายนะครับ
ซึ่งต้นนี้ที่เราพามาดูนะครับก็เป็นต้นที่อยู่บริเวณหน้าสตูดิโอริมน้ำของเรานั่นเองนะครับ
ลักษณะของสักนะครับ เป็นไม้ต้นขนาดใหญ่ผลัดใบในฤดูร้อน ลำต้นเปาตรง เปลือกเรียบหรือแตกเป็นร่องเล็กๆนะครับ เราจะพบสักขึ้นเป็นหมู่ในป่าเบญจพรรณทางภาคเหนือนะครับ ความพิเศษของเนื้อไม้ของเขานี่ถือว่าพิเศษมากนะครับ เพราะปลวกและมอดจะไม่ทำลาย เพราะเนื้อไม้ของเขานี่เป็นเนื้อไม้ที่แข็งพิเศษนะครับ ในสมัยโบราณไม้สักทองนี้หาง่ายนะครับ ราคาไม่แพง การสร้างบ้านเรือนใช้ไม้สักทองทำเสา เพราะมีความทนทาน ไม้สักทองนี่เขาขายกันเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ยิ่งอายุมากราคาก็ยิ่งมากตามขึ้นไปด้วยต้นสักที่อายุ 50 ปีขึ้นไป ราคาของเขาเนี่ยสูงถึง 18,000 ถึง 25,000 เลยละครับ
ซึ่งลักษณะเปลือกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับเปลือกเป็นสีดำมีลายแตกอย่างนี้นะครับข้างในก็จะเป็นแบบสีแบบครีมครีมนิดนึงนะครับลายไม้ของเขาข้างในเนี่ยมันจะเป็นลายไม้ที่ค่อนข้างมีความสวยงามนะครับจึงได้รับความนิยมในการไปทำเฟอร์นิเจอร์และบ้านเรือนนั่นเองครับ
อันนี้ถ้าผ่าได้ผมผ่าให้ดูแล้วนะฮะนี่ยังไม่ตายนะฮะเขายังไม่ได้ใกล้ตายนะฮะแต่
เป็นฤดูผลัดใบเขา
น่าเป็น ฤดูผลัดใบเขา
ใช่ครับแล้วก็ลักษณะของ ผลเขาก็จะเป็นแบบเม็ดกลมๆอะไรนี่ครับการขยายพันธุ์ก็เป็นแบบเมล็ดนั่นเองนะครับและต้นต่อไปจะเป็นต้นอะไรติดตามชมได้เลยครับ แล้วมาถึงต้นถัดมานะครับต้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีความน่าสนใจไม่แพ้กับต้นอื่นๆเลยนะครับเนื่องจากว่าต้นนี้นะครับจะพบได้ในที่สูงนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับประมาณ 1,300 เมตรเลยทีเดียวนะครับ และต้นนั้นนั่นก็คือต้นสนสามใบนั่นเองครับ
ต้นนี้นั่นเองครับ
สนสามใบเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่นะครับ เขาเป็นไม้ไม่ผลัดใบ ลักษณะเนื้อไม้ของสนสามใบ เนื้อไม้สนสามใบจะประกอบด้วยไฟเบอร์เป็นหลัก มีไฟเบอร์ยาวผนังบาง และมีความเหนียวสูง ถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยเราจะพบได้มากแถบประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ได้แก่พม่าไทย ลาว และก็เวียดนามครับ โดยพบมากทางภาคเหนือนะครับ พบที่ระดับความสูงในช่วง 800 เมตร ถึง 1,700 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล โดยสรรพคุณของเขานะครับ กระพี้ใช้ต้มดื่มแก้สันนิบาตนะครับ แล้วแก่นของเขาสามารถนำไปเป็นยาได้อีกด้วย
เขาจะมีเรื่องเล่าว่าต้นนี้ตั้งแต่โบราณเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะเป็นต้นไม้ที่สามารถแก้โรคได้รักษาการแบบเจ็บป่วยได้นะและต้นนี้นอกจากเป็นยารักษาได้ด้วยต้นนี้ยังสามารถนำไปผลิตกระดาษได้ด้วยนะครับ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP แรกของเรานะครับเป็นต้นไม้นะครับที่อยู่ในระดับกลางถึงระดับใหญ่นะครับและมีความสำคัญต่อสถาบันของเราและก็มีความสวยงามหายากอีกด้วยนะครับแถมยังมีราคาแพงกันด้วย ซึ่ง EP หน้านะครับ เราอาจจะมีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ
พี่ต่อไปเนี่ยบอกเลยว่า ต้นไม้นี่ มีราคาแพงมากๆเลย แต่ละอย่างครับ เป็นพวกสวยงามหรือไม่ก็ประดับสวน
บอกได้เลยนะครับว่าหลักแสนเลยนะครับ
ใช่ครับผมนุกหนันนุบหนับกันแน่นอนที่หน้า
ถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมทำแบบสอบถามใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ EP นี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ